คิชกูฏพูดไปแล้วแหลมสิงห์ไปคิชกูฏยังอ้าวมาเลยภาพที่สวยงามนะครับ พี่น้องครับท่านใดนะครับที่ไม่พอนะครับเข้าใจในหัวใจของพี่น้องแต่ละคนเลยนะครับ มาได้
สถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ ใช่ ครับ ดังนั้น เมื่อ มีคน ครับขอบคุณครับ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มคณะอนุรักษ์นิยมแห่งชาตินะครับที่เป็นเวทีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ดีๆเพื่อให้พวกเราอยู่อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน
มองแล้วยุทธศาสตร์ที่จำเป็นและสำคัญทรัพยากรหมดแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าแหล่งหมากรุกโลกเขาเรียกว่าปฏิบัติการมาครองโลก
ใช่ไหม ถ้าวันนี้ ถูกประกาศ
ต้องไปเจริญ ต้องไปเจริญ ต้องการที่จะแสดงความเห็นเชิญมาติดต่อหลังพร้อมเพรียงกันนะครับพี่น้องครับ เพราะในวันนี้พี่น้องมากันเยอะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เทียนที่แจกไปนะครับ
จาบจ้วง บ่อนทำลายและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เทิดทูนและรักยิ่งของศาสนาและพระมหากษัตริย์ พวกเราขอแสดงจุดยืนในการแสดงออก ที่จะปกป้องสถาบันหลักของชาติคือชาติ มาโนและศิรการ พระสยาม ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
อันนี้ทุกอย่างเลยพี่น้องครับเราขออาสาเก็บไว้ให้ท่านนะไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับเป็นภาระ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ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